สวัสดีครับ วันนี้จะมากินขนมจีบโชว์ครับผม ไปกินขนมจีบกันครับนู่น ซึ้งอยู่นู่นครับ ไปดูกัน สุกแล้ว โอ้ ขนมจีบสุกแล้วสุกแล้วนึ่งมาได้สัก พักแล้วครับผมประมาณสัก 15 นาทีนะ เอามาดูสิหน้าตาเป็นจังได โอ้ย โอ้โห สุดยอดอะ มี2ชั้นนะครับข้างล่างชั้นหนึ่งนะ เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องห่อใบตองนะครับผม น่ากินน่ากินน่ากิน น่ากินขนาด ห่อเสร็จเมื่อกี้นะครับ โอ้ยเอาเดี๋ยวเรามาชิมดิ เอาละครับเรามาทำน้ำจิ้มกันนะซีอิ๊วดำสักนิดหน่อยนะครับอย่าใส่เยอะนะประมาณครึ่งช้อนนะครับผม ประมาณนี้นะ ตามด้วย ซอสฝาเขียวครับผมสักนิดนึง ครึ่งช้อนเหมือนกันครับ น้ำส้มสายชู3ช้อนนะครับ เพียงแค่นี้คุณก็ได้ น้ำจิ้มขนมจีบแล้วครับผม น่าน ปัง ชิมขนมจีบโอ้โหสุกแล้วนะ ติดกันครับติดกันนิดหน่อย ติดกันก็ไปด้วยกันนี่แหละครับ มา สัก อันใหญ่ๆสัก5ตัวนะ ติดกันอีกแล้วเนี่ย โอ้ติดกันดีจัง นั่นแหละครับ มา ชิมดูสิ เป็นจังใด เอานะครับ ส่วนผสมอย่างหนึ่งที่ พลาดไม่ได้นั่นคือนี่ครับผม กระเทียมเจียวนะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปครับ ราดหน้าลงไปเลย น้ำมันด้วยนิดหน่อยนะมันจะหอมครับ เยิ้มๆหน่อยอร่อยนะครับ แซ่บแน่ๆ สุดยอดมากครับ มาแล้วครับ ขนมจีบ น่ากินไหมครับผม มาแล้วครับ มาเพื่อนๆ กินขนมจีบด้วยกันครับ โอ้โห น่ากินมากครับผม ขนมจีบ เนื้อ เน้นๆอย่างนี้เลยครับ จิ้มน้ำจิ้มลงไป กินด้วยกันครับผมพี่น้อง มา กินให้พี่น้องได้ชมกันนะ ขนมจีบเด้งๆ หอมด้วยผักชีครับผม ต้นหอม อร่อยครับ น้ำจิ้มง่ายๆนะ ไม่ต้อง อีกสักคำครับ อร่อย ทำเองอร่อยเอง เด้งนะ สุดยอดเลยครับ กัดหอมด้วยครับ โอเคครับ จบคลิปดีกว่า ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย